สวัสดีค่ะแฟนๆเส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะอยู่กับมะเหมี่ยวและ
พลอยค่ะ
นักแสดงจากละครเรื่องผีเสื้อสลับลายค่ะ พอเถอะค่ะคุณลินสิ่งที่ฉันต้องการจากคุณก็คือต่างคนต่างอยู่
คนอย่างฉันไม่จำเป็นต้องลดตัวไปเกลือกลัวกับคนอย่างเธอ เดี๋ยววันนี้นะคะพลอยกับมะเหมี่ยวนะคะ จะลองสลับ character กันค่ะ คือพลอยจะเล่นเป็นอรชานะคะ ส่วนมะเหมี่ยวจะเล่นเป็นมายุริน มาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง
คืนที่ฟ้ามันมืดสนิท ไม่มีดวงดาวลมฝนที่พัดให้ลมเดินไป บนทางที่เหน็บหนาวในใจฉันได้ยินเสียงที่คอยบอกทาง
กบินเล่าให้ฉันฟังว่า เขาขับรถชนเธอเหรอ
อ๋อ มันเป็นอุบัติเหตุอะค่ะ จริงๆ ฉันก็ผิดด้วยที่ตัดหน้ารถคุณกบิน
ตั้งใจหรือเปล่า
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ฉันคอยภาวนาให้เธอ
เมื่อไหร่จะกลับบ้าน
เธอจะคิดถึงจะคิดถึงฉันไหม
หูหนวกหรือไงฉันถามว่าเมื่อไหร่จะกลับบ้าน
ฉันต้องรายงานคุณด้วยเหรอคะ
ก็น้องชายแฟนฉันกำลังตกอยู่ในอันตราย
ฉันจะไม่ยอมปล่อยห่างเธอแม้
ถ้าเกิดว่ามุดกำลังตกอยู่ในอันตราย คุณกับกบินก็ต้องตกอยู่ในอันตรายเหมือนกันค่ะ
นี่แกขู่ฉันเหรอ โอ้
เธอยังจะรอยังจะรอฉันไหม แม้ว่าเรานั้นจะ
อึดอัด อึดอัดแทนตัวละคร เออ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เราไปบีบเขาไง เขาก็เครียดเรื่องใช้ชีวิตอยู่แล้ว แล้วมาเจอแบบผู้คนที่แบบร้ายกับเขา toxic กับเขาอีก ก็น่าจะเครียดอยู่ประมาณนึงเลยอ่ะ
แค่เหมี่ยวตะคอกแค่ ประโยคเดียวอ่ะ หู เล่นเป็นคนดีดีละ power ไม่ถึง แล้วแล้วเนี่ยทำอ่ะแล้วน้ำตาคออย่างเงี้ยแล้วก็แบบโกรธยังไงให้น้ำตาคอวะ
ว่าเรานั้นจะห่างกันแสนไกล สักวันคงได้เจอกันไม่ว่าที่
ถ้าต้องทำจริงๆอ่ะน่าจะทำได้ค่ะถ้าถ้าเราได้อยู่กับตัวละครนั้นแล้วก็ได้ได้อินกับ background ของตัวละครว่าเพราะอะไรทำไมแล้วทำไมเราถึงต้องแบบแผลแวดขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็คิดว่าทำได้
แล้วก็จะรู้ว่าทำไมพอถึงหลับ มันก็เป็นคนละ feel อ่ะ มันก็จะเป็นแบบว่าเราได้เล่นอะไรที่รู้สึกเยอะๆ แล้วค่อยออกมา เออแบบเป็นเป็นแบบ inner แต่ถ้าร้ายอ่ะบางอย่างมันจะเป็นแบบ outer มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย ท่าทางต่างๆใน character เราก็ต้องเดินเปลี่ยนไป นั่งเปลี่ยน พูดเปลี่ยน น้ำเสียงเปลี่ยน การหันหน้าเปลี่ยน แต่แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นแบบมายุรินก็จะหันหน้าแบบ หันหน้าอย่างงี้ แต่ถ้าเป็นเราก็ต้องแบบว่า
มันคือเสียงเธอ เธอยังจะรอ จะรอฉันไหม แม้ว่าเรานั้นจะ
ใส่ส้นสูงไงมันต้องจิกส้นสูงตลอดเวลาใช่ป่ะกระโปรงเขาก็จะสั้นเวลาเดินเขาก็จะเดินแบบเชิด เชิดเพราะฉันเป็นลูกเจ้าของบริษัท
แล้วต้องเดินเท้าสูงดังใช่ไหม
ใช่ให้คนรู้ว่ามาแล้วมาแล้ว ตึงใครไหว้ไม่รับไหว้คนในบริษัทไม่รับไหว้ฉันเป็นลูกลูกเจ้าของอย่ามาว่าไม่รับค่ะสะพายกระเป๋าหนึ่งข้างตึง
เหมียวเล่นเป็นคนดีเลยดีแล้วง่ายกว่า ยืนแบบนี้ยืนยืนต่อหน้าเจ้านายทำตาแบบ อะไรเหรอคะแบบอืม
ขอให้ทุกคนนะคะอินไปกับบทบาทของเราทั้งสองคนก่อนนะคะก็คืออรชานะคะเป็นกำลังใจให้ออนนะคะของพลอยก็เขาก็น่าสงสารแหละเออแต่ก็ด่าได้ค่ะชอบด่าเลยค่ะด่าเลยด่ามายุรินนะคะอย่าด่าพลอยนะคะ
ติดตามความเข้มข้นของละครของพวกเราได้นะคะผีเสื้อสลับลายนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะทางช่อง เจ็ด HD กด สามสิบห้า ค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ